ค่ะทีนี้เราก็มาเตรียมแป้งที่จะทอดไก่กันนะคะเพื่อนๆ ส่วนผสมในแป้งของเราก็จะมีนะคะ เกล็ดขนมปังค่ะนะคะ สองถ้วยค่ะ แล้วก็แป้งสาลีนะคะหนึ่งถ้วยค่ะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ ผงกระเทียมเกลือแล้วก็พริกไทยนะคะใส่ไม่เยอะนะคะเพราะว่าเราปรุงในไก่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เราใส่ใน แป้งนะคะ ผงปาปริก้าค่ะ แล้วก็นะคะเบกกิ้งพาวเดอร์นะคะ ประมาณ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ ค่ะนี่คือแป้งนะคะ ที่เราผสมที่จะใช้ไก่ชุบแล้วก็ทอดนะคะ แล้วเราก็จะมีน้ำเย็นด้วยค่ะ อันนี้คือน้ำเย็นจัดนะคะเพื่อนๆที่เราฟรีซไว้นะคะในช่องฟรีซนะคะ ค่ะทีนี้เรามาดูไก่กันค่ะ อันนี้คือไก่ที่เราหมักไว้นะคะ นี่คือไก่ที่เราหมัก เราหมักไก่ไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อให้น้ำซอสมันเข้าไปในเนื้อไก่เต็มที่ค่ะ หอมมาก เราก็นวดไก่สักหน่อยนะคะ เพราะว่าเราหมักเขาไว้ ค่ะ กลับข้างเขาค่ะ ค่ะ เราก็มาเตรียมหม้อค่ะ ที่จะ ทอดไก่นะคะ เราก็เปิดไฟ แรงให้หม้อมันเดือดก่อนนะคะ แล้วเราค่อยผ่อนไฟลงค่ะ ค่ะ ช่วงที่เรารอน้ำมันเดือดนะคะ เราก็มาทำไก่กันค่ะ มือล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำไก่ของเรานะคะ ออกมา ชุบกับ แป้งที่เราเตรียมไว้ค่ะ เราก็สลัดเขานะคะ แบบนี้ค่ะ ถ้าเราไม่ต้องการแป้งหลายชั้น เราก็ชุบแบบนี้เราก็ทอดได้เลยค่ะ แต่ทีนี้นะคะ เรา จะทำสองชั้นนะคะ เราก็ ชุบแป้งแล้วก็เราก็สลัดออกแล้วก็มาลงน้ำเย็นค่ะ ค่ะ แล้วทีนี้เราก็ สลัดน้ำเย็นออกให้หมดค่ะ เราก็เอาลงไปชุบแป้งอีกครั้งนะคะ แล้วเราก็สลัดนะคะ สลัดแป้งออกให้หมดค่ะ ก่อนที่เราจะนำนำทอดนะคะ เดี๋ยวเราเช็คน้ำมันเราก่อนค่ะ ค่ะ ฟองอากาศขึ้นในไม้ตะเกียบนะคะ แสดงว่า น้ำมันของเรานะคะ ก็ พร้อมที่จะทอดแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็ ให้เป็นไฟกลางนะคะ เอาทางด้านหนังลงก่อนนะคะเพื่อนๆ จินเจอร์เดี๋ยวลูกเดี๋ยว จินเจอร์ ค่ะเดี๋ยวเราใส่สักสองชิ้นก่อนนะคะเพื่อนๆเราก็ใจเย็นๆนะคะทอดเข้าไปนะคะไม่ต้องเร่งไฟแรงเดี๋ยวเขาจะไหม้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีหลังจากทอดเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆไก่ทอดกรอบๆมาทานด้วยกันนะคะกับข้าวเหนียวค่ะ นี่ค่ะข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ เพิ่งเพิ่งจะหุงเสร็จนะคะข้าวเหนียวเราหุงเอาค่ะ ค่ะ ร้อนๆนะคะ อร่อยมากค่ะ กรอบๆนะคะเพื่อนๆอร่อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆไก่ทอดกรอบๆนะคะ ทานกับซอสมะขามเปียกค่ะน้ำพริกมะขามเปียกนะคะแล้วก็ข้าวเหนียวที่เรานึ่งใหม่ๆใช้หม้อหุงข้าวนะคะหุงเอาค่ะ อร่อยมากค่ะนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ติดตามรับชมอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ